เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ อยู่รายการ Mister Bullet Overtime ที วี นะครับ รายการที่คนอยากดูก็ดู คนไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูแค่นั้นแหละจบนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาตะลุยเกมของค่ายรถถังนะครับ ก็รถถังที่ไม่เคยยิงปืนใหญ่เลยนะครับขี่มาก็ไม่เคยยิงนะครับ ก็เกม video game The Game นะครับ เป็นเกมที่ทุกคนสามารถเข้าใจในเรื่องภายในสองนาทีนะครับสองนาทีนะครับ เข้าใจในเรื่องเลยในเกมเดียวนะครับ ก็อยากรู้ใช่ไหมครับ ตามดูเลยครับนะครับคำเตือนนะครับ ถ้าใครนะครับยังไม่ได้เตรียมใจไว้ที่จะดูนะครับ กรุณาเตรียมใจไว้นะครับ เพราะคุณอาจเงิบได้นะครับสำหรับการดูคลิป โอเคนะครับ กดคลิก to continue ไปครับนี่ครับอ้าวคุณปืนนี่ปืนคามันโอ้ปืนยิงช้า เอ เค เนี่ยไม่ใช่ปืนพกโอ้โหเอามาโผล่ในหมู่บ้านเฉยเลยเปลี่ยนฉากเฉยเลย โอ้อะไรวะ บ้านไฟไหม้เฉย อ้าว โอ้ขี้เกียจ อ้าว อะไรคิดคิด โอ้โห อะไรของมันวะ
Hey, you, do my quest now, K Bye!
โอ้ bye bye อ้าว bye bye เฉย อ้าว ตังตังตังโอ้โห อาวุธเลือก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 อ้าว อะไรวะ enemy โอ้โห ปืนยิงเร็วกว่าเดิมอีก โอ้โห ตังตังตังอัปเกรด อัปเกรด เอาเปลี่ยนด่าน อ้าว เก็บตังค์ อ้าว เก็บไม่ได้ อ้าว มีคนมาลุงพ่อมา อ้าว ยิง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 ใครมาวะเนี่ย โอ้โห ยิงหมด โอ้ระเบิด เอามาได้ไงวะ อยู่ดีก็มา โอ้โห เอาเปลี่ยนด่านเจอบอสเฉย โอ้โห ลายตามาก โอ้โห บอสถือปืนไม่ยิงเราเฉย โอ้ โอ้ อะไรวะ โอ้ อะไรเต็มหน้าจอเลยวะ โอ้โห ไม่ไม่ไม่อย่ามา โอ้โห
Game over.
ผมนี่เงิบเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe like and share ด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ